ให้ท่านทำไปเถอะนะครับ ถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ทางคณะกรรมการทำไปไม่ถูกใจขออภัย นะครับ ในฐานะเป็นตัวแทนของทางวัดทางบ้านก็ขออภัยท่าน นะครับ กะเฮ็ดไปโลดครับ บ่ต้องแก้หรอกนะครับ
เอาเชิญเอา
ครับ ร้านนะครับ ประธานสายบางซื่อนะครับ คุณสุชาติ ณรงค์ชัย กับนางสงวนศรีนะครับ เป็นปัจจัยจำนวน 4,500 บาท นะครับ พระอธิการบัวจูม ถาวโร บ้านลำพูน รวมปัจจัย 910 บาท
สวัสดีครับ
สายประชาอุทิศนะครับ
สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ยายสว่างเรื่อง
สวัสดี FC ช่อง YouTube และก็เฟซบุ๊กแฟนเพจ
จำนวน
ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน เบิดสุผู้สุคนนะครับ
นะครับ
มือกลองมาฮอด บ้านเปือยน้อยนะครับ ตำบล
คือวัดหนองยาง
ตำบลบ่อพันขันนะครับ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดเรียบร้อยนะครับ
คณะกรรมการพัฒนาวัด กรรมการหมู่บ้าน
เวทีกำลังตั้งพี่น้องนะครับ เวทีกำลังตั้งนะครับ กับเมื่อคืนเดินทางมาจากขอนแก่นนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเนาะนะครับ แต่ว่าทาง
ร้านนวด
วัดบ้านเปือยน้อยกำลังขึ้นโครงนะครับ กำลังตั้งเวทีนะครับ
ปัจจัยจำนวน 710 บาท
สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแลงนะครับ ทำการแสดงอยู่ที่วัดบ้านเปือยน้อยนะครับ ตำบลบ่อพันขัน อำเภอสุวรรณภูมิ
ออกอากาศนะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาม่วนนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ไปฮอดไกลนี่ครับพี่น้อง ฮอดบ้านหนองโคกหนองสิม
มาไกลเติบนะครับมื้อนี้นะครับ
เพราะนั้นก็ขอให้เข้าใจ แต่ว่าตอนผมมาพี่น้อง
หน้าเวทีก็ถือว่ากว้างเติบนะครับ พี่น้องนะครับ นี่นะครับ
ถ้ามันผิดพลาด หรือว่าถ้าหากว่าท่านบ่ได้ฟังก็คงสิทราบแล้วเนาะ ผมได้อ่านไปแล้วนะครับ
หน้าเวทีถือว่ากว้างเติบนะครับ นู่นนะครับ ลานตั้งแต่ลานหน้ามาเลยนะครับ ลานใต้ฮ่มฉำฉานะครับ
ก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ซึ่งผมเองก็ได้รับมอบหมายในฐานะเป็นตัวแทนของทางวัดทาง
ก็ตั้งเฉียงมาพี่น้องนะครับ ตั้งเฉียง
ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ เรียนชี้แจงเกี่ยวกับผู้ที่มาปฏิบัติหน้าที่
ตั้งเฉียงมานะครับ
ซึ่งตอน
บ่ได้ตั้งตรงหันหน้าออกทางประตูโขงนะครับ ตั้งเฉียงมาเพื่อที่จะได้พื้นที่นะครับ ด้านมุมนะครับ ให้มันเพิ่มขึ้นเนาะนะครับ นี่นะครับ คันด้านตั้งตรงนะครับ มันก็จะตรงไปเลยนะครับ มันก็จะออกจะแคบนะครับ แต่ว่านี่คือตั้งเฉียงมานะครับ เพื่อที่จะบรรจุคนในมุมนี้ได้นะครับ ศาลานี่ก็มีนะครับ สามารถที่จะรับคนได้นะครับ คือนั่งเบิ่งอยู่นี่ก็ได้เนาะนะครับ เนี่ยนะครับ ศาลานี่ก็สามารถที่จะจุคนเบิ่งได้คือกันนะครับ เห็นเบิดเลยนะครับ
เนาะ พี่น้องเนาะ
เบิ่งได้เบิดเลยนะครับ ถือว่ากว้างเติบนะครับมื้อนี้นะครับ บ้านเปือยน้อยนะครับ
ส่วนผู้ที่ได้รับมอบหมายจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพันขันก็คือ อาสาสมัคร อพปร ของหมู่ที่ 1 หมู่ที่ 8 จำนวน 16 ท่านด้วยกัน
พ่อค้าแม่ขายเพิ่นบ่มักปานใดนะครับ
มีการประกาศ
พ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็พากันโวยวายว่าเป็นหยังคือตั้งเวทีแนวนี้นะครับ
ก็ขอให้ออกมาปฏิบัติหน้าที่
เพิ่นอยากจะขายของ
นะครับ
คันตั้งตรงเนาะ ตั้งตรงหันหน้าไปพุ้น เพิ่นก็สามารถขายของทางนี้ได้นะครับ แต่พอตั้งมาทางนี้ปุ๊บนี่นะครับ หม่องนี้จะเป็นที่คนเบิ่งเบิดเลย เพิ่นก็สิตั้งขายของบ่ได้นะครับ เพิ่นพากันฮ้ายคณะกรรมการอยู่นะครับ
ผู้เป็นฝ่ายครัวเนี่ยเพิ่น
แต่คณะกรรมการบอกว่าเวทีตั้งไปแล้วนะครับ เวทีเริ่มต้นตั้งไปแล้ว สิให้ย้าย เพิ่นบ่ย้ายเนาะนะครับ บัดตานี้นะครับ ทางคณะกรรมการเพิ่นบ่ย้ายนะครับ นี่ คนเบิ่งหมอลำก็มานี่ล่ะ หน้าเวทีมานี่เบิดนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่
พ่อค้าแม่ขายกะ
หาเต็มที่คนที่เขา
ไปตามขั้นตอนที่ได้รับมอบหมาย
พ่อค้าแม่ขายก็บ่มักปานใด เพิ่นอยากได้ เนี่ย
คนบ่มีหม่องสิอยู่
ฮัลโหล ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ไอ้บ่มีสิทธิ์หยังจักอย่างแหม ก็ต้องประกาศตัวเนาะ อันนั้นก็ลงบ่ได้ นี่ก็ลงบ่ได้
อ๋อ พี่เอามาให้แล้ว
ไอ้นั่นเขาบอกไป
ติดไว้ให้หน่อยเรียบร้อย
บ่พอใจ ข่อยเก็บเอง พวกเจ้าหนี
ทะเบียนรถนะพี่ติด ทะเบียนรถนะพี่ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พรบ อยู่ในเก๊ เออ พี่ติดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว คนสวยจ้า คนสวย พี่ติดไว้ให้เบิดแล้ว เออ บอกว่าพี่ติดไว้ให้แล้ว เออ เอา ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว กำลังถ่ายคลิปให้อยู่ โอเคจ้า โอ้ย สาวน้ำยืนโทรมาพี่น้อง เมื่อเช้าไปเฮ็ด ไปต่อทะเบียนรถให้เพิ่น ตอนเที่ยงก็ไปเอา เขาเอิ้นหยังล่ะ มาติดหน้ารถให้เพิ่นแล้ว เพิ่นยังบ่ฮู้เด้ว่าติดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
กับทางเจ้าที่ตำรวจ
เหลืออยู่ แต่มันลงบ่ได้ หม่องใดก็บ่ได้
งานนี้นะครับ
มันบ่มีหม่องลงบ่
มาบอกลงนี่ กรรมการเหมาแต่ว่า 60,000 นี่ ลงนี่ไปพู้น
หม่องนี้มันกะ
นี่ล่ะแม่บ่ได้มาประชุม
หม่องนี้มันกะ
กว้างเกินพี่ ตอนนี้เดี๋ยวผมเกินกับบ่มี
เขาให้ลงไสล่ะ
ลงผีปราสาท
เดินหน้าไม่มีถอย อยู่กับที่
หม่องนี้มันก็คนเบิ่งนี่
ของทุกปีเดือนตุลา
เขาก็ย้านบ่มีหม่องให้คน เพราะว่าสาวน้อยไปหม่องใดคนมันหลาย คนหลายครับ แม่น เฮาสิไปเว้าว่า <laughs> มันบ่มีคนก็บ่แม่นนะครับนี่ แม่น คนมันหลายแฮง สาวน้อยไปหม่องใดก็ได้นะครับนี่
ผลงานของผู้เพิ่นสิมา
เพิ่นให้ลงหม่องใดคนก็ไปกินเบิดนั่นล่ะ
นะครับ ซึ่งเป็นคณะที่กำลังอยู่ในยูทูบเบอร์มากๆ ตอนนี้นะครับ
ไอ้พญานี่ก็ออกคนหนึ่ง
โซเชียลหลายๆ นะครับ ที่เพิ่นยอมรับสรรเสริญว่า
พระเอกบอย
ดีมาก เด่นมาก เพิ่นว่าเพิ่นก็สิได้แสดงผลงานให้พี่น้องได้ดู
ตกลงเพิ่นให้ลงหม่องใดล่ะ ให้ขายของหม่องใด บ่ทันลงบ่
ให้พี่น้องได้รับ
โอ้ ทางพุ้นก็ได้พุ้น ลานคอนกรีตทางพุ้นก็ได้คือกัน แม่น มาเถียง นี่ก็ได้นี่ เออ แม่น มันก็เป็นทางเดินอยู่แล้วนี่
มาเบิ่งหมอร้องหมอลำ
แต่ว่าทุกข่อยหมดนั่นคือบ่ได้กิน
ปกติเพิ่นบ่ได้วางแนวนี้แม่นบ่เวที ฮะ ปกติเพิ่นบ่ได้วางแนวนี้บ่เวที
บ่
เพิ่นหันหน้าเข้ามานี่
แม่ตอนนั้นไปประมูลระเบียบ มาสี่ข่อยก็อยู่หั่น
โอ้ เอาประมูลเอาบ่ ประมูลเอาบ่
คนละประมูลเหมือนกัน
แต่ว่า
พี่ละพ้องกับมีคนไปขายเองนำ
แต่ว่าอันสาวน้อยเนี่ยคนมันหลาย เพิ่นก็ย้านบ่พอจุคน รอเบิ่งมาแลงเอาเนาะ
หลายเลยค่ะ
เนี่ย เออ เอาหลายอีหลี เอารอเบิ่งเอา โอ้ย มาเถียงซอยคณะกรรมการได้พี่น้องนี่
นะครับ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อ
มาฮอดก็มาเถียงซอยคณะกรรมการวัดเลย
ประธานสภา
คือ
นะครับ
พ่อค้าแม่ขายเขาบ่พอใจ
นะครับ
ว่าเขาตั้งเวทีแนวนี้นะครับ
เกี่ยวกับ
คือตั้งเวทีแนวนี้ก็เพื่อที่จะบรรจุคนได้หลาย
ในการปฏิบัติหน้าที่
เฮาตั้งพุ้นนะครับ แล้วก็
คือเว้าง่ายๆ
มันจะเฉียงมาจังซี่นะครับพี่น้องนี่ มันจะเฉียงมานี่นะครับ มันจะเฉียงมานี่ คนจะนั่งได้เบิดเลย คนจะเบิ่งได้เบิดเลยแถวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตั้งตรงเนาะนะครับ ตั้งตรงมันก็ต้องเลื่อนออกมาอีกนะครับ หน้าเวทีมันก็อยู่ประมาณหน้ารถ หน้ารถพอดีนะครับ แล้วหน้าเวทีมันสิแคบนะครับ หน้าเวทีมันสิแคบนะครับ เกิดคนหลายเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เนาะ เกิดคนหลายนะครับ มันบ่มีหม่องให้คนนั่ง คน ดูเนาะนะครับ จริงๆ พ่อค้าแม่ขายเพิ่นก็เคยตั้งขายแนวนี้นะครับ ตั้งมาตามตรงเนาะนะครับ
นะครับ
บัดนี้พอมาตั้งเวทีแบบนี้เพื่อรองรับพี่น้องนะครับ เพื่อรองรับพี่น้องเฮาเนาะนะครับ มาม่วนหน้าฮ้านกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นก็เลยต้องตั้งแนวนี้นะครับ เป็นมติของคณะกรรมการวัดเนาะนะครับ เพิ่นก็ย้านนั่นละว่าบ่มีหม่อง ว่าสิบ่มีหม่องให้คนนั่งเบิ่งนะครับ ย้านคนหลาย ซึ่งมันก็เป็นแนวนั้น ไปหม่องใดคนมันหลายซุหม่องนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็เลยมาเถียงซอยคณะกรรมการวัดเนาะนะครับ
ผู้ใหญ่
เพราะเพิ่นตั้งเวทีเอาคนนะครับ
อำนาจ วันโนนะครับ
ส่วนขายของนั้นคันมันแซ่บหม่องใด เขาก็ไปซื้อกินเบิดนั่นแหละพี่น้องนะครับ ทิ้งท้ายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาฮอดก็มาเถียงซอยกรรมการวัดเลยนะครับ เรื่องที่ตั้งเวที ทั้งพ่อค้าแม่ขายอยากให้ย้ายเวทีมาตอนนี้ โอ้ย หม่องใดเขาก็ซื้อกินคือเก่านั่นละเนาะนะครับ หม่องใดเขาก็ซื้อคือเก่านั่นละเนาะนะครับ ของซื้อของขายของกินนะครับ คลิปนี้ทิ้งท้ายเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ เลยนะครับ